จำได้อยู่เมื่อเช้านี้เอา softener ด้วยนะ softener
Pompoy.
อะไรอีกอะใส่รองเท้าทิวตี้อย่าพูดมาก
Say pompoy, Hannah.
อะไรอีกวะ
Pompoy, pompoy. Anti pompoy.
เอ่ อ
And pompoy.
milk โคเชตโคเชต
I don't know what
Kosher.
อะไรอีกอะอะไรอีกอะจำไม่ได้แล้ว
Sure.
I think we're not gonna get it.
Oh, pompoy.
ฮะอะไรอีก
Snacks.
เอ่อ
Snacks.
toothbrush อ๋อแชมพูแชมพู
Okay.
อ่า head and head and shoulder
Oh yeah, we already got
head and shoulder
Yeah.
แล้วก็อ่าอ่า conditioner ด้วย
Jessica's
เอาแค่นั้นไปก่อนเดี๋ยว daddy ก็ซื้อมาเอง
Okay.
อย่าลืมอ่า washing up liquid ให้แม่นะ to clean clothes twenty second
Okay.
wait wait wait
What?
Ow! Does this hat look good on me?
แมทธิวเอา shin pad ใส่กระเป๋าหรือยังลูก
Alright,
หึเอา shin pad ใส่กระเป๋าหรือยัง
What's a shin pad?
You.
Nice earrings, honey.
Oh.
หึอยู่ไปมีฮะโอ้ย daddy ไปเจ้าก้าเอาช้อนไปด้วยลูก
Oh.
<laughs> เอาช้อนไปด้วยเร็ว
Oh. Oh.
Oh, that's hot.
Wait, Mum, did you say put my shin pads in?
เอาดูซิเช็คดูซิมันมีไหม
It feels really heavy, so I think.
เอาเช็คก่อนเผื่อแม่ไม่ได้ เอาใส่
What's a check one?
I need my phone, Mum.
phone phone เจ๊ก้า phone
What's a
เร็วเร็วเร็วเข้าไปปุ้มปุ้ยปุ้มดากอยู่นั่นแหละมันสวยแล้วได้นี่
What? Okay.
โอ้ยน่าสัวแห้งฝ้าวฝ้าวฟางห้างห้อยโอ้ตายโอ้ยมื้อนี้อากาศก็หนาวพี่น้องสิบแปดองศาสิบแปดองศาเนี่ยก็ถือว่าหนาวเติบเนาะเจสสิก้าเพิ่นให้พ่อไปส่งมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นลืมเฮ็ดการบ้าน <laughs> ลืมเฮ็ดการบ้านเพิ่นก็เพิ่นก็เลยให้พ่อมันไปส่งพอดีพ่อมันสิไปให้พ่อมันไปซื้อของนำอะนะซื้อเอาไปเอาเร็วๆเข้าจะมันดื้อ
What's the owl, owl, owl?
เอาเราเราเราก็แปลว่าไปหยิบมา take get it
Owl, owl, now.
อืมเอาเอาเร็วๆมื้อนี้ก็วันกีฬาอีกมื้อหนึ่งแม่ทิววันนี้มีฟุตบอลด้วยเหรอลูก
Owl, now. What's a football?
ใช่ไหม
What?
Today have football ใช่ไหม
What's a football?
ใช่มันกวนนะสัว
What's a what is it?
มาแกล้งหมู่อีหลีอีเหลือ
What's it Aliyah?
อีสวยน้ำกลนเขาวับวับ
Jessica's
จูตื่นเต้นไหมติติ
Hmm?
ตื่นเต้นไหมจะไปอ่าพีอ่า sport day in อ่ะ grammar school
Why is it on like three days after? My legs really hurt.
เอาเหรอ มาจะมาสาให้เอาไหม
No.
แล้วยัง hurt อยู่เหรอ
Yeah, when I did the running, I, I hurt my leg a bit.
โอ้ยนั่นแหละมันบ่เอ็กซ์ไซส์จักเทื่อหลาย
So cold yesterday. It was just raining and that, and then there was no shelter.
แล้ว
Just had to sit in the rain.
เหรอ
It was only for one of them, but that was like one of the main ones.
How long then raining?
That was the one where like uh, remember
เอาแล้วไม่เปียกหมดเหรอลูก แล้วทำไมครูไม่ให้เข้าไป
what?
อ่า ตรงข้างในก่อน
Was it just doing a sports day?
โอ้ยน่าสู หนาว
It stopped raining for a bit, so we did the
หนาวก็ดอกกระเดือเมื่อวานนี้ก็หนาวนะ
Mm.
ส่งเรียบร้อย เมื่อทันตัวบาทนี่เสร็จสิ้นหน้าที่หนึ่งวัน อากาศมื้อนี้แดดออกแต่เช้าดีดี ตากผ้าซักผ้าแล้วแต่ว่าช่วงบ่ายก็บ่แน่อาจฝนสิตกพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหม้องใดอันเวลาอันแดดออกนี่มันงามไปหมดเบิ่ง สวยสดอลาอลามไปหมดเบิ่งมองหม้องใดก็เห็นไปหมดเบิ่งดอกกุหลาบบ้านหลังนั้นพี่น้องเขาสะออนดอกกุหลาบบ้านหลังนี้แฮง <laughs> โอ้ยจะให้มันงามมันงามคักงามแน่น่ะ ดอกไม้ก็งามงาม งามขนาดงามขนาดโอ้ยข้อยสิปลูกมันหลายๆเบิ่งปีนี้ ปีนี้ก็สิปลูกดอกกุหลาบหลายๆเบิ่งงามคักงามแน่งามไม่เหลือเหลือโอ้ยจะมันงาม งามขนาดเบิ่งกองกองขี้อีกแล้วพี่น้อง กองขี้กองขี้ฟังฟังนี่เขาเจ้าเฮ็ดข้าวคนละแบบเด้อยากพาไปเบิ่งเด้เนาะเอ่อจั่งไหนเนาะมันเดี๋ยวข้ามถนนไป คนละฝั่งพี่น้องเบิ่งบักน้อยๆบักน้อยๆนี่ก็ขี่มอจักรยานไปโรงเรียนคือกันเขาพี่น้องข้าวฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้เขาอ่าไอ้บ้านเล็กคือกันแต่คนละพันธุ์โอ้ยบรรดาบรรยากาศหนาวพี่น้อง <laughs> หนาวหนาวมีความรู้สึกว่าหนาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขา ต้นอีหยังล่ะเนี่ย หญ้า มันมันหญ้าหรือมันอีหยังเนี่ยต้นหญ้ามั้งนี่ อันนี้ต้นหญ้า ไปเบิ่งเพีย เพียอยู่หม้องใดหือ เพียเมื่อวานเขาเห็นอยู่หม้องใดหือ ข้าวบราลี กอมัน แต่กอดีดี งามแฮะ